ผมคิดว่า มันอยู่ที่คนแล้วแหละ มันอยู่ที่ตนเองนั่นแหละ แต่ละตนแล้วแหละ ใส่ใส่แล้วแกลบ ใส่แล้วไม่แกลบ ผมว่าแม่งต้องอยู่ที่คนนั่นนะแบบว่าเนี่ยอยู่ที่ตัวตัวตนเองนั่นแหละของแต่ละคนที่ส่งกันเข้ามานะ เออ ใส่รอ ใส่แล้วไม่หล่อใส่แล้วแก่ใส่แล้วเป็นไอ้ขอยอะไร อะไรนั่นนะที่เขาไปลบกันมาก่อนนะนี่ผมได้ คนหลังสุดแล้วเนี่ยเสื้อเนี่ย ผมต่างกันนะใส่แล้วแก่ใส่แล้วไม่แก่มานะ ผมว่าน่าจะแบบว่า เสื้อแบบลายลายแบบเนี้ยนะโกมิน โกมินแก๊งแก๊งโกมินเนี่ย เออเขาจะชอบใส่แบบนี้กัน ลายกางเกงทหารเสื้อลายแบบเนี้ย กางเกงทหารเสื้ออะไรนะผู้หญิงผู้หญิงแก๊งผู้หญิงแก๊งผู้ชายกันนะ เออจะมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแก๊งโกมินอ่ะ เท่นะ ตะลึงไปผมผมรอบผมผมตีเอ็มคนปกปีกสอนผู้ชาย นี่ผมใส่ดู เท่นะ น่าจะแก๊งเสื้อแก๊งโกมินอันนี้ ถูกไหม นะ ไปละ